คะ
อ๋อมีธุรกิจของตัวเองด้วยนิดนึงก็
เออ เป็นอะไรคะเป็นอะไร
ก็ทำเป็น ไอเนี่ยฮะอาหารเสริมที่ช่วยเกี่ยวกับข้อเพราะว่าผมแบบข้อเข่าหรือหลังผมไม่ดีตั้งแต่เด็กแล้วเพราะออกกำลังกายหนักก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาแค่นั้นแหละครับทำให้มันแบบว่าเออดูแลตัวเองเงี้ยใช้เองกินเองก่อนที่จะออกมาขาย
อืม มันเป็นเกี่ยวมันเป็นอะไรจ๊ะ
ประมาณนี้ มันเป็นคอลลาเจนซึ่งมันเกี่ยวกับแบบ มันจะมีพวกวิตามินดีเกี่ยวกับกระดูกไขข้ออะไรพวกเนี้ยฮะทำให้เราแบบออกกำลังกายหรือว่าใช้ชีวิตได้ได้ดีขึ้นแต่เด็กๆกินจะดีแต่ว่าเด็กประมาณสักกำลังวัยกำลังจะเจริญเจริญเติบโตเนี่ยมันจะเหมือนกับช่วยให้สูงด้วยเพราะว่าเป็นคนเตี้ยไงตั้งแต่เด็กเก็บกด
อ๋อ อืม อืม เฮ้ย
<laughs> เก็บกด
ไม่เตี้ยนะ
<laughs> เก็บกด
สูง
มีขายที่ไหน
ก็ซื้อได้ในเว็บผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ในไลน์ แอด
ในแหละของพี่ โป๊
Sano Plus by Pope นี่แหละครับ
อืม
ตอนแรก